สวัสดีครับ มาเจอกันตอนเย็นๆแบบนี้นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าอีกแล้วครับผมของเล่นใหม่ของผมเองครับเป็นกล้อง 360 องศานะฮะ ก็สังเกตว่าตอนนี้ผมรีวิวแบบ 360 องศาด้วยเช่นกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดดาดฟ้าของตึกตึกหนึ่งในกรุงเทพนะฮะ ก็จะเห็นว่ากล้อง 360 องศาที่ผมรีวิวอยู่นี้เนี่ย ให้ภาพที่รอบตัวเลยนะต่างจาก ต่างจากกล้องทั่วไปที่จะให้ภาพแค่มุมเดียวเหมาะสำหรับบางคนที่ชอบไปเที่ยวนะฮะ หรือว่าชอบไปเล่นกีฬา extreme ต่างๆ ที่อยากจะอัด สิ่งรอบๆตัวไว้ด้วยนะฮะก็ แอปพลิเคชันกล้องตัวนี้เนี่ยฮะก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ผ่านบลูทูธอันนี้ อันนี้นะผมกำลังผมกำลังดูหน้าตัวเองอยู่ด้วย แล้วก็เหมือน action camera ทั่วไป ลักษณะหน้าตาของมันก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้นะฮะก็คือมันจะคล้ายๆกับกล้อง action camera เพียงแต่ว่ามันสามารถถ่ายได้แบบ 360 องศาเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมี เขาเรียกว่าอะไร housing ของ action camera หรือขาตั้งหรืออะไรสาสามารถเอาไปติดกับรถกับมอเตอร์ไซค์กับจักรยานทำมันเป็นเหมือน action camera ได้เลยเพียงแต่ว่ามันถ่าย 360 องศาแค่นี้เอง นะฮะอันนี้คืออยากจะทดสอบให้ดูประสิทธิภาพของ ของกล้องกันนะฮะ เป็นแบบนี้ตอนนี้เราอยู่ ช่วงเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้อยู่ช่วงเวลาห้าโมงครึ่งนะฮะ ก็จะเห็นว่าท้องฟ้ากำลังสวย ผมไปพาไปดูพระอาทิตย์ แน่พระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้กล้อง Action Camera ราคาที่ไม่แพงมากนะ ในราคาที่คุ้มค่า อยากจะลองเก็บบรรยากาศแบบที่ผมเก็บอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็สามารถสั่งมาได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ได้เลยฮะ ก็ โอเค งั้น งั้นสวัสดีครับผม